โอ๊ย ตายแล้ว ไข่มีอยู่แค่นี้เอง เชฟก็รู้ใช่ไหมคะว่าปูแต่ละตัวไข่มันไม่ใช่เยอะทีอะแล้วจะให้มันน่ากินอะใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
นี่คือรายการแข่งขันการทำอาหาร โจทย์ก็คือโจทย์ หน้าที่ของผู้แข่งขันก็ต้องทำให้ได้ตามโจทย์ทำให้ได้ดีที่สุด ไม่ใช่มาโกงค่ะ
นี่แพ้แล้วพาเหรอยายเชฟ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Master Cook กุ๊กกูไทยแลนด์และอยู่กับดิฉันวันนี้ เชฟบะตึ๊ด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  และเมนูในวันนี้ก็คือ ยำปูไข่ดอง ทุกๆคนที่มาแข่งขันการทำอาหารจะต้องรู้อยู่แล้วว่ายำปูไข่ดองที่ดีจะต้องเป็นอย่างไร
<laughs> ตอนที่เชฟบับประกาศว่าเป็นยำปูไข่ดองนะคะ ขี้ปะติ๋วค่ะ
ถึงป้าจะเป็นแม่ค้านะคะ แต่ป้าก็สู้สุดใจเลยค่ะเชฟก็เชฟเถอะ
แอบเขินเหมือนกันนะคะเนี่ยพอดีว่าเป็นแฟนคลับเชฟบาร์ค่ะ
และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
แต่ป้าก็แอบกังวลอยู่นิดนึงนะ ป้าก็ไม่รู้ว่าไข่ที่มีอยู่ในปูอ่ะ มันจะเยอะตามที่ป้าต้องการหรือเปล่านะ ก็ลองดูสักตั้งหนึ่งเนาะ
สำหรับเชฟเดียวนะคะ ไม่ต้องยี่สิบนาทีหรอกค่ะถ้ามีเทคนิคนะ ห้านาทีเสร็จ ขอบอกแค่แม่บ้านเหรอจะมาต่อกรด้วย ชัยชนะอยู่ในมือค่ะ
โทษนะคะ อ่าเมนูยำปูไข่ดองใช่ไหมคะจะบอกว่าเมนูนี้ทำให้สามีกินบ่อยค่ะสบายมากหายห่วงเลยค่ะ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที เชฟเห็นบางคนยังยุกยุกยักยักทำไม่ค่อยเป็นเลย บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ
ค่ะเชฟ
ค่ะเชฟ
โอ๊ย ตายแล้ว ไข่มีอยู่แค่นี้เอง ทำไงดีวะเนี่ย
อันนี้ยังไงเนี่ยแกะปูทำไมถึงเละขนาดนี้
พอดีว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอะค่ะเชฟแต่แต่สิบห้านาทีทันแน่นอนค่ะเชฟทันแน่นอนค่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
เชฟคะ
แล้วจะแก้ปัญหายังไง
เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเชฟก็เห็นเองละค่ะ
จัดการเวลาให้ดีนะแม่ค้า
ค่ะ
คุณแม่บ้าน
ค่ะ <laughs>
คุณขูดออกมาแบบนี้คุณจะทำปูอ่องเหรอ
อ่ามันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
โอเค
<laughs> ค่ะเป็น
ดูดีๆนะ
เป็นสูตรในบ้านค่ะ
ระวังเป็นปูอ่องนะ
<laughs> ได้ค่ะสูตรในบ้านค่ะสามีชอบทาน
มืออาชีพ
ตำน้ำจิ้มก่อนนะ สิบห้านาที โอ้ย
เหลือเวลาอีกสามนาทีอาหารของคุณควรจะจัดลงจานได้แล้วค่ะ
นี่ เด็ด น้ำจิ้มก็ยังเป็นไข่ปูเลย ดองน้ำปลา
เร็วค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ
ปูดองนะคะไม่ใช่สเต็ก ใส่ออริกาโน่ด้วย
เหลือเวลาอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทั้งสามคนเสร็จหมดแล้วใช่ไหมงั้นไปที่ station ตัดสินได้เลย
ทีแรกนะคะป้าก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกแต่โชคอะเข้าข้างป้าวันนี้นะไข่ปูเต็มกระดองเลยป้าคิดว่าวันนี้ป้ามากับดวงมากับโชคแน่นอนค่ะ
พูดสั้นๆค่ะ รางวัลอยู่ในมือแล้วตอนนี้ ขอตัวไปรับรางวัลก่อน
คือว่าหนูอ่ะทำน้ำจิ้มน้อยไปหน่อยค่ะพอดีว่าทำออกมาแล้วมันแบบว่ามันได้แค่นิดเดียวก็เลยราดที่ปูตัวปูไปเลยค่ะไม่ต้องใส่จิ้มแล้วก็ได้อย่างนี้ก็สะดวกเชฟดีนะคะกรรมการอ่ะเชฟบะเขาจะได้กินที่ปูเลยจะได้ไม่ต้องจิ้มแล้ว
ผลการตัดสิน ตัดสินได้ง่ายๆเลย และจากการที่เชฟเป็นเชฟทำอาหารอยู่ในวังมา ยี่สิบ กว่าปี เชฟตัดสินไม่ผิดแน่นอน ผู้ที่ชนะการแข่งขัน Master Cook กุ๊กกุ๊กในครั้งนี้ ได้แก่ <laughs> แม่ค้าค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะเชฟโอ้ทำสุดฝีมือเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าใช้เทคนิคที่ทำให้ไข่แดงของปูเนี่ยฟูออกมาได้เยอะที่สุด แล้วก็รสชาติอร่อยเข้มข้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
เชฟคะ อันที่จริงอ่ะ จากประสบการณ์นะคะไม่มีวิธีไหนหรอกค่ะ ที่ไข่ปูมันจะฟูได้ขนาดนี้
นี่คุณเชฟคะ
ต้องโกงแน่นอนค่ะ
คุณเชฟคะไม่ได้ความว่าคุณเป็นเชฟแล้วคุณจะเก่งรอบตัวไปหมดทุกอย่างนะคะ
อ่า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  การตัดสินใจของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะ
ขอบคุณ
ขอประท้วงค่ะ
แล้วคุณว่าเขาโกงเนี่ยคุณมีหลักฐานเหรอคะ
อืมใช่ค่ะเชฟแพ้แล้วผ่านปะคะเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเป็นเชฟ แล้วจะต้องทำชนะเสมอไปนะคะคุณแม่ค้าขายของก็ชนะได้
อ่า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 
แหม
ไม่เอานะคะเดี๋ยวจะเป็นวิธีรับ
ขอคัดค้านการตัดสินค่ะ
ไม่จบค่ะเชฟ
ยังไงรายการก็จะต้องดำเนินต่อไปเดี๋ยวเชฟจะมอบถ้วยรางวัลแล้ว เชฟทุกท่านรบกวนเก็บของด้วยนะคะขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะเชฟ
ค่ะ
ขอขอจับมือได้ไหมคะได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แฟนคลับอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไงจากประสบการณ์ไม่มีทางจริงที่ไข่ปูมันจะฟูได้ขนาดนั้น แปลกๆพิกล ไข่
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเชฟ
เวทีต่อ
ยินดีด้วยนะ นี่แพ้ผ่านเหรอยายเชฟ
เชฟบะ อันนี้คืออะไรคะ เชฟลองดูดีๆ เชฟดู
ไข่แดงเค็ม
ใช่ค่ะไข่แดงเค็ม คาหนังคาเขาเลยค่ะ
เป็นลูกเป็นลูกเลยนะคะเนี่ย
เชฟดู
นี่ คุณแม่ค้าเอาไข่แดงเค็มมาใส่แทนไข่ปูเหรอคะ
ก็ เชฟก็รู้ใช่ไหมคะว่าปูแต่ละตัวไข่มันไม่ใช่เยอะทีอะแล้วจะให้มันน่ากินอะใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละเอาไข่แดงเค็มมาใช้อย่างเงี้ย
คุณแม่ค้าคะ นี่คือรายการแข่งขันการทำอาหารโจทย์ก็คือโจทย์หน้าที่ของผู้แข่งขันก็ต้องทำให้ได้ตามโจทย์ทำให้ได้ดีที่สุดไม่ใช่มาโกงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับรางวัลที่เป็นอันดับสองก็คือเชฟเดียวค่ะ
เน่ ตาถ่วงจริงเลยกรรมการเนี่ยแม่ค้าที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละไม่งั้นที่จะมาแข่งทำไมฮะ
แต่รายการนี้คนที่ชนะจะต้องไปแข่งเวทีเชฟกระทะโลหะต่อ
ตาถ่วงจริง เออไปเลยกระทะโลหะกระทะทองเหลืองกระทะทองแดงที่ไหนก็ไปเลยตาถั่วไม่แข่งแล้ว
คุณไม่ควรโกงแบบนี้นะคะ
คนไม่มีคุณสมบัติแบบนี้ ไม่ควรเลยนะคะ
แม่ค้าร้านไหนคะเนี่ยไม่ไปกินนะคะ
เอาละค่ะเอาละค่ะ
ของปลอม
คนแบบนี้บางทีเราสอนไปอ่ะไม่ได้อะไรแล้วค่ะ ให้สังคมสอนเขาดีกว่า
ถูกอย่างยิ่งค่ะเชฟค่ะ
เชฟดีใจนะคะ ที่เชฟเดียว ทำอาหารด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็จริงๆรสชาติอะออกมาดีเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ คำชมจากเชฟบะเป็นกำลังใจให้อย่างยิ่งเลย ก็ขอบคุณด้วย ที่รายการนี้เป็นรายการที่โปร่งใส
เรายินดีค่ะเราตัดสินทุกอย่างด้วยความยุติธรรม สำหรับวันนี้ขอบคุณเชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ถ่ายรูปเป็นเกียรติกันหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่อยากเข้าเฟรมด้วยจังเลยค่ะ
มาเข้ามานะคะ
หนึ่งสองสาม